สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะตอบคำถามกันนะคะ คำถามแรกค่ะ บอกว่าสืบเนื่องจากคำถามข้อแรกนี้ ท่านอาจารย์ยังไม่ได้บอกเลยว่า แล้วเวลาที่พระป่าท่านให้พร ถ้าไม่บอกชื่อแล้ว ญาติของเราเขาจะรับรู้ได้อย่างไรว่า หรือว่าใครๆก็มารับได้อย่างคาใจค่ะ คืออันนี้เขาทำบุญไปให้ญาติที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ และพระป่าเวลาท่านรับบังสกุลเนี่ย ก็ไม่ต้องอ่านรายชื่อแล้วก็บอกอะไร ท่านก็จะเอานิ้วแตะ และท่านก็จะ แผ่ อะไรเราก็ไม่รู้ แล้วท่านก็บอกเสร็จแล้ว <laughs> นะคะ เราก็สบายใจ ทีนี้เนี่ยค่ะ เขาก็สงสัยบอกว่าพระป่าท่านไม่เห็นบอกชื่อแล้วญาติของเราเนี่ยเขาจะรับรู้ได้ยังไง คืออย่างนี้ค่ะ ครูบาอาจารย์บอกว่าเวลาที่ใจเรานึกเนี่ย อย่างเรานึกถึงพ่อแม่เราว่า หูยเราจะทำบุญให้ เพียงแค่นึกแค่นี้เนี่ย ท่านก็รับรู้แล้ว แล้วพอตอนที่เราไปบอกครูบาอาจารย์วัดป่าให้ทำเนี่ย ท่านก็รู้ใจเรา พอท่านนึกแค่นั้นน่ะ คนที่เขาล่วงลับไปแล้วเนี่ย เขาก็มาคอยรับแล้วเขาก็จะได้ แล้วเขาก็จะสุขสว่างไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ต้องมีการกรวดน้ำ ไม่ต้องมีการ เอ่อ เอ่ยชื่อ แล้วก็เผากระดาษหรืออะไรอย่างที่พิธีกรรมทั้งหลายอะค่ะ เราก็จะคุ้นเคยกับพิธีกรรมอย่างเงี้ยนะคะ พอเราต้องไปทำแบบที่เขาจะต้องมีอะไรอะไร เราก็รู้สึกโอ้ยเคอะเขินไปหมด ไม่รู้จะทำยังไง เนี่ยค่ะ ก็เลยเรียนให้คนที่ถามนี้มาว่าไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าเพียงใจเรานึกเนี่ย มันก็ไปถึงแล้ว ไม่ต้องเอ่ยชื่อนะคะ หรืออย่างบางทีเรา ไม่ได้ ไม่ได้ทำบุญไม่ได้อะไร เพียงแต่ใจเรารู้สึกแหมเรามีความปีติสุข อยากจะให้ ญาติเราหรือพ่อแม่เราเนี่ย เรานึกถึงท่านนั่นน่ะ ท่านก็มาได้แล้วค่ะ มันไม่ได้จำเป็นว่าเราต้องปฏิบัติหรือต้องทำบุญทำกุศลแล้วถึงจะแผ่ให้ได้ เพราะบางครั้งใจเราอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็รู้สึกอิ่ม แล้วก็มันก็ เต็มไปด้วยบุญอยากจะให้เขา เขาก็มารับได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ เพราะใจเนี่ยมันเป็นพลัง แล้วก็พลังอันนี้เนี่ยมัน มันสื่อถึงกันได้ด้วยคลื่น อย่างที่เคยเล่าบอกว่า ท่านเจ้าคุณนอเนี่ย กลางคืนเนี่ยแทนที่ท่านจะไปเดินจงกรมหรือเดินภาวนาท่านก็ไปนั่งในโบสถ์แล้วก็ท่านก็แผ่เมตตาที่เขาเรียกเมตตาหลวงอะค่ะไปในทิศทั้งแปดทิศคือสี่ทิศตะวันออกตะวันตกเหนือใต้แล้วก็เฉียงนะคะแปดทิศทิศหนึ่งก็ตั้งแต่ชั้นพรหมโลกลงไปจนถึงนรกสามสิบเอ็ดภพภูมิสามสิบเอ็ดภพภูมิคูณได้แปด เอ่อเริ่มต้นราวๆทุ่มหนึ่งบางวันถ้าเผื่อมีละเอียดถี่ถ้วนก็สี่ทุ่มกว่าท่านก็จะเสร็จกลับมาที่กุฏิ แล้ว วันหนึ่งค่ะก็มีฝรั่งจากแคลิฟอร์เนียเนี่ยซึ่งเขาเป็นไมเกรนรักษาทั่วสหรัฐยุโรปทั้งหมดแพทย์แผนปัจจุบันก็ไม่หาย แพทย์แผนโบราณก็ไม่หาย ก็มีคนไปแนะนำว่าให้ทำสมาธินะคะเขาก็ทำสมาธิด้วยวิธีของพระพุทธเจ้าเราอะค่ะ แล้วบังเอิญบังเอิญวันหนึ่งที่เขาทำสมาธิอยู่เนี่ย เขารู้สึกเหมือนใจเขาสงบแล้วเขาก็ เหมือนอย่างกับว่าเราเปิดวิทยุคลื่นสั้นนะคะแล้วก็พอดีคลื่นมันพอดีพอดีเขาก็มีนิมิตเห็นหน้าพระองค์หนึ่งซึ่ง ในตาในรูปนั้นกับเขาประสานกันเนี่ยเขารู้สึกถึงสัมผัสถึงความเมตตาความเย็นในใจเขาแล้วเขาก็รู้สึกได้พลังที่ท่านแผ่ไปอะนะคะ พอเขาออกจากสมาธิเนี่ยเขาหายไมเกรนเป็นปลิดทิ้งแล้วไม่เคยเป็นไมเกรนอีกเลย เขาก็เที่ยวไปถามผู้คนที่รู้จักทาง ทางพุทธที่ที่รู้พระที่มีเอ่อพลังอย่างเงี้ยค่ะในที่สุดก็ได้ความว่าก็มีอินเดียศรีลังกาพม่าไทย เขาก็เสียเวลาอยู่สองปีเพื่อจะรวบรวมสตังค์ ซื้อ round trip ticket ที่จะมาสี่ประเทศเนี้ยค่ะแล้วเขาก็มาด้อมด้อมด้อมจนเขาไปตามอารามหลวงใหญ่ๆก็ไม่เจอ วันหนึ่งเขาก็กำลังจะ รุ่งขึ้นจะไปพม่าแล้ว ก็ไปเดินแถวประตูน้ำแต่ก่อนแถวประตูน้ำเนี่ยมันร้านร้านขายถ้วยชามเครื่องแก้วแล้วก็มีรูปพระเนี่ยค่ะใส่กรอบแขวนเอาไว้ก็มีรูปท่านเจ้าคุณนอเขาก็ไปชี้บอกเจ้าของร้านบอกเขาอยากพบพระองค์เนี้ยเจ้าของร้านก็ใจดีให้เด็กที่ช่วยหยิบข้าวของเนี่ยพาไปส่งที่วัดเทพ ไปถึงท่านเจ้าคุณนอท่านบอกไม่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 ท่านอยู่ที่นี่ท่านไม่รู้เรื่องท่านไม่รู้เรื่องคือท่านจะเป็นคนไม่ชอบพูดใช่ไหมคะแต่ท่านมหาอำพันธ์บุญหลงที่เป็น รุ่นน้องอะค่ะตอนที่หนุ่มเนี่ยก็ได้ทุนกอพอไปเรียนที่อเมริกาแล้วพอกลับมาท่านรับราชการอยู่ภาคหนึ่งแล้วท่านก็ลาออกเพราะท่านไม่สบายแล้วก็มาบวชนะคะท่านเป็นคนชอบคุยชอบซักถามท่านก็เลยจูงไอ้เจ้าฝรั่งคนนี้ออกมาแล้วถามว่าเวลาที่นั่งสมาธิเนี่ยเป็นเวลาเท่าไหร่แล้วก็คิดกลับมาเป็นเวลาเมืองไทยก็พอดีสองทุ่มก็อาจจะเป็นไปได้ว่าท่านอาจารย์ท่านเจ้าคุณเนาะท่านแผ่เมตตาไปทางทิศนี้พอดีพอดี แล้วใจของเขาที่กำลังทำสมาธิอ่ะมันคงเหมือนเราเปิดวิทยุคลื่นสั้นแล้วมันพอดีพอดีนะคะคลื่นมันก็เข้ามาเครื่องของเรามันก็ได้ยินทั้งเสียงแล้วก็ได้เห็นทั้งรูปท่านแล้วก็ได้รับเมตตาเต็มเปี่ยม มันก็เลยเป็นอย่างนั้นได้ ซึ่งซึ่งอันเนี้ยเราเชื่อว่าพลังจิตของเราเนี่ยซึ่งครูบาอาจารย์ท่านบอกมันเป็นพลังมันอย่างกับพลังความร้อนพลังแสงสว่างเนี่ยแต่อันนี้มันเป็นพลังรู้ที่มันจะรู้ตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นสมัยสมัยที่ครูบาอาจารย์ท่านปฏิบัติจริงปฏิบัติจังเนี่ยมันก็เกิดความมหัศจรรย์อย่างนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นพระป่าที่ท่านปฏิบัติตาม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเมื่อท่านปฏิบัติจริงๆเนี่ยพลังของท่านมันก็คงไปแบบนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่ต้องเอ่ยชื่อไม่ต้องทำพิธีกรรมอะไรเลย แต่ไอ้ตรงที่เราไปถวายว่าอันนี้เรามาทำบังสกุลให้นะ และท่านก็แผ่จึกเดียวท่านก็บอกเสร็จแล้ว <laughs> เราก็ไม่เคยสงสัยแต่คนกรุงเทพที่ไม่คุ้นอย่างเงี้ยเขาก็เอ๊ะแล้วมันจะได้ยังไงก็ไม่ได้เอ่ยชื่อไม่ได้กรวดน้ำไม่ได้อะไรเลยนะคะก็นี่แหละค่ะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็เลยขอประทานโทษที่ไม่ได้อธิบายบอกเล่าข่าวสิบกัน ทีนี้ ขอกราบเรียนถามเพิ่มถ้าเราปฏิบัติธรรมไม่ว่าจะอยู่บ้านหรืออยู่วัดก็ตามเราพยายามที่จะมีสติระลึกรู้ดูลมหายใจ ควบไปกับพุทโธ สวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิเดินจงกรมด้วยเลือดเนื้อร่างกายที่ได้จากพ่อแม่ท่านจะได้บุญจากเราได้อย่างไรเพราะเวลาที่เราเนี่ยค่ะ พยายามที่จะ มีสติระลึกรู้ลมหายใจควบไปกับพุทโธสวดมนต์ไหว้พระหรืออะไรเนี่ยเราก็นึกถึงพ่อแม่เราใจที่เรานึกถึงเนี่ยมันไปถึงท่านแล้ว เหมือนเหมือนพอเรานึกถึงใครเนี่ยบางทีมันก็มีโทรจิตเคยมีไหมคะที่บางครั้งเรานึกถึงเพื่อนที่มันอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ที่เมืองนอกเนี่ย พอเรานึกไม่รู้เขานึกถึงเราก่อนแล้วมันมากระตุ้นให้เรานึกถึงเขาหรือเรานึกถึงเขาแล้วเขาก็โทรศัพท์กริ้งขึ้นมาก็ปรากฏว่าเป็นไอ้เพื่อนคนนั้นแหละมันก็เป็นทำนองนี้ค่ะ เราบางทีเราก็นึกถึงพ่อแม่ขึ้นมาเขาก็รู้แหละเขาก็มา รับบุญกุศลที่เรามีอยู่แล้วเราก็แผ่ให้เขาไปมันมันถึงบอกว่าไม่ต้องทำเป็นพิธีรีตองหรืออะไรที่จะต้องกรวดน้ำที่จะต้องเขียนชื่อแล้วก็บางแห่งก็จะต้องเอาไปเผานะคะแล้วก็เอาขี้เถ้านั่นน่ะไปเออใส่น้ำลอยไปหรืออะไรไม่ต้องค่ะไม่ต้อง คือคือความที่เราอยู่กับพระวัดป่าเนี่ยมันง่ายซะจนกระทั่งเรารู้สึกว่าเออพอเรานึกถึงนะเขาก็มารับแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเออ จะได้ ผู้ถามเนี่ยจะได้คลายจากความไม่รู้ แล้วก็จะได้สบายใจนะคะ แล้วพอเราปฏิบัติไปเรื่อยๆเราก็จะรู้ว่าใจของเราเนี่ยมีพลังอย่างนี้และบางครั้งถ้าเผื่อ พ่อแม่พี่น้องเราที่เราคิดถึงเนี่ยเขาอยู่ในภพภูมิที่ดีเขาจะไปไหนมาไหนเนี่ยบางทีพอเรานึกถึงเขาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมาโผล่ที่บ้านเราหรืออะไรโดยที่ ถ้าเผื่อเขาทำนิมิตให้เราเห็นเป็นร่างเขา ก็ได้หรือว่าเป็นกลิ่นอย่าง ถ้าเผื่อคุณแม่ชอบใส่น้ำอบไทยเนี่ยก็จะได้กลิ่นน้ำอบไทยคือมันจะทำให้เรารู้อะค่ะว่านี่นี่นี่เป็นเป็นเอ่อ คนไหนที่เรานึกถึงนะคะแล้วก็ บางครั้งถ้าเผื่อท่านมีเอ่อพลังเยอะเนี่ยค่ะ ท่านก็อาจจะคล้ายๆพูดให้เราได้ยินด้วยได้แต่โดยมากเนี่ยมักจะยังไม่ได้ก็จะได้แต่เห็นเป็นรูปเป็นนิมิตหรือว่าได้เป็นกลิ่น อย่างบางคนสูบบุหรี่เนี่ยค่ะก็จะได้เป็นกลิ่นบุหรี่ที่ที่สูบอยู่อย่างเงี้ยค่ะให้เรารู้ว่าเป็นใคร แล้วตอนแรกเขาก็ไม่เข้าใจเขาก็นึกตายแล้ว พ่อแม่เรายังติดอยู่ที่บ้านนี้เหรอไม่ใช่พอนึกถึงปุ๊บเขาก็มามาแล้วเขาก็ไปนะคะ เราก็เลยไปเข้าใจผิด แต่ถ้าเผื่อเขาอยู่ในที่ที่เขายังไม่เป็นสุขแท้ๆเนี่ยเขาจะไปไหนมาไหนยังไม่ได้ก็ต้องถึงวาระที่เป็นวันที่ เอ่อที่ครูบาอาจารย์บอกเปิดโลกธาตุหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมาได้ที่ที่ มันจะมีวันที่ท่านบอกว่าเออนะให้ทำบุญให้ญาติพี่น้องของเราหรือใครที่นั่นหรือเราจะเผื่อแผ่สำหรับคนที่ญาติพี่น้องเขาไม่ได้ทำให้บอกว่าให้เข้ามารับได้ อย่างนี้เราก็ทำได้ค่ะเขาก็จะได้รับและถ้าเป็นคนที่เอ่อ ระหว่างที่มีชีวิตอยู่เนี่ยเคยทำบุญแล้วพอเวลาพระให้พรเนี่ยเขาก็น้อมใจนึกถึงนะคะเอ่อ คนที่เขามีตาทิพย์เนี่ยเขาก็จะบอกว่าตอนแรกตัวเขาก็อาจจะดำมอมแมมจ้ะแต่พอท่าน ให้พรอนุโมทนาไปเนี่ยเขาน้อมรับเนี่ยตัวเขาจะค่อยๆใสใสใสขึ้นคนบางคนที่เขาใสอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะใสจนกระทั่งได้เลื่อนภพภูมิไปเขาก็จะ ไปภพภูมิหนึ่งนี่ก็คือวิธีที่เขาจะได้บุญกุศลแต่ทีนี้ถ้าคนคนนั้นเนี่ยไม่เคยทำบุญไม่เคยรับพรพระเลยถึงท่านจะให้พรเขาก็ไม่เข้าใจเขาก็จะนั่งโคโมตัวดำมุทึดอยู่อย่างนั้นนะคะ ก็อันนี้ท่านก็บอกว่าเพราะเขาไม่คุ้นเคยและเขาก็ไม่เคยโมทนาบุญและเขาก็ไม่เคยเอ่อกับพระศาสนาก็เลยคล้ายๆกับว่าถึงเราส่งให้เท่าไหร่เท่าไหร่แต่เขาไม่เปิดใจรับเขาก็เอาไปไม่ได้นะคะตรงนี้เนี่ยค่ะเราถึงต้องสอนญาติพี่น้องเราหรือว่า เอ่อผู้ใหญ่ของเราเนี่ยให้เขาอนุโมทนาเป็นแล้วก็ให้เขาเคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เขาก็จะได้พอได้ยินเนี่ยเขามาแล้วใจเขาก็จะได้นอบน้อม มีหลวงปู่ท่านหนึ่งค่ะ ตอนสมัยที่ท่านเอ่อกลับไปที่ บ้านท่านซึ่งอยู่ทางอีสานเนี่ย มันเป็นที่ที่หมอผีมันจะมีอิทธิพลมากและท่านก็ไปสั่งสอนให้เขาเอ่อรับศีลให้เขาสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ปฏิบัติเนี่ยนะคะแล้วไอ้หมอผีมันโกรธมากมันก็มาอาละวาดท่านอยู่เนืองๆทีนี้วันหนึ่งมันตายแล้วเนี่ยค่ะมันก็ไม่รู้ว่ามันตายแล้ว เพราะมันจะสั่งที่บ้านญาติพี่น้องมันและภรรยามันไม่ให้ทำบุญกับพระเลย ทีนี้พอมันตายเนี่ย เมียมันก็ทำบุญถึงอุทิศส่วนกุศลให้มันก็รับไม่ได้ และทีนี้มันก็จะมาเอ่อเพราะท่านมีตาทิพย์มันก็จะมาอาละวาดอยู่บนทางจงกรมท่านทำให้ท่านจะเดินจงกรมหรืออะไรมันก็จะก่อกวนเนี่ยค่ะ ทีนี้ท่านก็บอกว่า เจ้าเอ้ยเจ้าตายแล้วมันก็บอกถ้ามันตายแล้วเนี่ย พระจะเห็นมันได้ยังไงคือไม่เข้าใจว่าท่านมีตาไหนนะคะ ทีนี้วันนั้นก็เป็นวันเผาศพมันท่านก็บอกเอาถ้าไม่เชื่อเจ้าก็ไปที่ เขากำลังเผาศพเจ้าอยู่ เจ้าก็จะได้รู้ว่าเจ้าตายแล้วแน่ๆมันก็บอกมันยังไม่อยากตายแล้วมันก็ไม่เชื่อว่ามันตายแล้วแต่มันก็ไปแล้วเดี๋ยวมันก็กลับมาร้องไห้แล้วมันก็บอกว่าให้ท่านช่วยมันด้วยท่านบอกยากเพราะว่าเราจะแผ่เมตตาให้อะไรอะไรเจ้าก็ไม่เปิดใจรับเจ้าก็ดำโคโมอยู่อย่างเงี้ย มันก็บอกแต่มันยังไม่อยากตาย ท่านก็บอกอ่ะอย่างนั้นให้มันนั่งลงแล้วก็พนมมือนึกถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าว่ามันเนี่ยมีความเชื่อเลื่อมใส มันก็ไม่ยอมทำท่านก็บอกอย่างนั้นก็สุดวิสัยเพราะท่านเนี่ยเคยแผ่มันไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ไม่รับนี่ก็นึกว่าเป็นพระธรรมของพระพุทธเจ้าซึ่งสูงส่งมันจะมีความเคารพมันก็ไม่ยอมทำท่านก็บอกว่าหมดวิสัยที่ท่านจะช่วยมันได้ ก็ให้เจ้าไปตามกรรมของเจ้าตามเหตุปัจจัยของท่านเถอะมันก็ร้องไห้แล้วมันก็หายไปและท่านก็เห็นว่ามันก็ตกลงไปที่นรกเขาเรียกนรกมืดนะคะเพราะมันไม่เคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เลยแล้วมันก็ ก่อกวนเยอะมากนรกมืดเนี่ยมันร้ายยิ่งกว่า โลกันตะนรกที่พระเทวทัตไปตกอีก เออท่านอาจารย์ท่านก็บอกมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะอยู่นยาวนานเท่าไหร่แต่คนที่ไปอยู่ในนี้เนี่ยจะต้องอยู่สองพุทธันดรถึงจะได้ ผุดเกิดออกมาทีหนึ่งท่านก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพุทธันดรหนึ่งเนี่ยมันจะมีกี่ร้อยศูนย์เพราะอย่างเออ อสงไขยหนึ่งที่พระพุทธเจ้าเราหลังจากได้รับคำพยากรณ์แล้วท่านก็ต้องอีกสี่อสงไขย แสนมหากัปนะคะ อสงไขยเนี่ยก็คือ มีเลขศูนย์ตามอีกหนึ่งร้อยสี่สิบตัว เพราะฉะนั้นก็คิดดูกันแล้วกันนะคะว่ามันจะยาวนานแค่ไหน ทีนี้คำถามต่อไปค่ะ เออ อ๋อ เออเขาก็บอกว่าที่เมื่อกี้นี้เขาถามอะค่ะเขาบอกว่าอาจารย์ไม่ได้อธิบายเพราะว่าเออ ไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิเดินจงกรม ด้วยร่างกายเลือดเนื้อที่มาจากพ่อแม่เนี่ยและท่านจะได้บุญจากเราได้อย่างไร ที่บอกว่ายังไม่ตรงคือไม่ตรงที่คาใจเพราะอาจารย์บอกว่าครูบาอาจารย์ท่านอุทิศได้โดยที่ไม่ต้องถามชื่อประมาณนี้ก็เลยสงสัยว่าญาติผู้ที่เรา เออ ส่งไปอุทิศไปให้จะทราบได้อย่างไรก็อย่างที่เรียนอธิบายเนี่ยนะคะว่าเพียงแต่ใจเรานึกถึงเนี่ยมันไปถึงแล้วแล้วเขาก็สัมผัสได้เขาก็รู้เขาก็รับได้ไม่ต้องเอ่ยชื่อเอ่ยอะไรเลยหรืออย่างเราเนี่ยบางทีเราก็ยังไม่ได้บอกว่าพ่อแม่มารับบุญกุศลนะเราเกิดนึกถึงท่านบอกเออเราเห็นไอ้นี่ท่านเคยชอบนะ เราจะทำบุญถึงท่านก็รับรู้แล้วพอวันที่เราใส่บาตรเนี่ยท่านก็มาอนุโมทนาและถ้าเกิดเราทำแล้วเรานึกถึงท่านเอาสิ่งที่ท่านชอบเนี่ยท่านก็จะชื่นใจมากเพราะว่าเออมันยังจำได้นะว่าเราชอบไอ้นี่ไอ้นั้นไม่ใช่ว่าพอถึงครบวันรอบวันตายหรือวันอะไรก็ทำทำสักแต่ว่าทำไปโดยที่เราไม่ได้มีความละเอียดละเมียดละไมท่านก็รู้สึกอย่างนั้นอย่างนั้นนะคะแต่ถ้าเผื่อมันเป็นสิ่งที่ท่านชอบแล้วเราระลึกถึงแล้วมันก็เป็นวันครบรอบวันตายท่านในวันเกิดท่านหรืออะไรเนี่ยท่านก็จะชื่นใจ ท่านก็จะปีติยินดีมากอย่างนี้ค่ะ